สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนทุกคนนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง แล้วทุกคนนะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ลงคลิปไปใช่ไหมกับวิธีการหาขนนก แล้วก็วิธีการคราฟหมวกใบใหม่สุดเฟี้ยวนั่นเองทุกคนก็คือหมวกใบนี้นะครับ ใครยังไม่เคยคราฟใส่บอกเลยให้ไปหาคราฟใส่ทุกคนนะครับ เป็นหมวกที่ โอ พี สุดๆหรือว่าโกงสุดๆนั่นเองนะตอนนี้เลยนะ แล้วก็ใส่คู่กับเกราะแดงทุกคนบอกได้เลยว่าตอนนี้โคตรถึกนะครับ แบบโคตรถึกเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดสวนสัตว์กันดีกว่าทุกคน <laughs> คือแม่งว่างจัดแล้วไงไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เปิดสวนสัตว์แม่งเลยจังหวะนี้นะครับ เมื่อพูดแล้วก็เอาเลยดีกว่าทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปหากำแพงไม้ก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับ เราก็ได้กำแพงไม้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือแบบเยอะแยะมากมายนะครับ คือแบบเยอะมากนะครับ ตอนนี้แล้วก็คนป่ามาด้วยแต่ก็ช่างมันนะครับ ปล่อยมันไป ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มล้อมรั้วกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเอาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะจับทุกตัวที่จับได้เลยแล้วกันนะครับ เอาแบบว่าเลี้ยงแม่งทุกตัวเลยไหม <laughs> เอาแบบทุกตัวเลยนะ อ่ะ ล้อมไปทุกคน ล้อมไปนะครับ ความกว้างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม ความกว้างประมาณนี้ อ่ะ ความกว้างประมาณนี้เหรอ ถ้าประมาณนี้มันแคบไปไหม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ความกว้างนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปจับหมามาทุกคน อ่ะ วางลงไปครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน สามเผ่าพันธุ์ทุกคนตระกูลหมา <laughs> อ่ะ วางไว้ดีนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็คราฟลงเก็บไม้หน่อยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาห้าอันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเอาไปวางกัน มันก็คือที่ใส่อาหารไงทุกคนโถ เราเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ต้องมีที่วางอาหารให้เขาหน่อยใช่ไหม อ่ะ ใส่เข้ามา โป๊ะแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ไป แล้วก็อันนี้ต่อทุกคน โป๊ะ สนุกเขาแหละจังหวะเนี้ย <laughs> รู้แหละว่าว่างนะครับ มันจะแคบไปปะ เออ ไม่น่าแคบนะ อ่ะ หมาหนึ่งตัว หมาสองตัว แล้วก็หมาอีกหนึ่งตัว หมาขาวนะครับ อ่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เหลือแต่ล่อหมามาไว้นะครับ แล้วก็นี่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  เอาเนื้อ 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 เอาเนื้อไปวาง เอาเนื้อไปวาง เออ ขาดเนื้อได้ไงพี่ชาย เอาเนื้อมาวางนะครับ เออ เออ อ่ะ วางลงไปทุกคน <laughs> นะฮะ เอาเนื้อวางเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่หมาแล้วจังหวะนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นพื้นที่ของหมีแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวขอกั้นไม้ก่อนทุกคน กั้นตรงนี้แล้วกัน กั้นอันนี้เลยอ่ะ โป๊ะลงไปนะครับ ตรงเป๊ะ น่าจะตรงอยู่แหละ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการกั้นห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ที่จะ ไปล่อพวกสัตว์มันมาอยู่ในกรงนั่นเองทุกคนนะครับ อ่ะ อันนี้วางลงไปทุกคน เฮ้ย วางเยอะๆหน่อย วางลงไปทุกคน อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นกรงหมีนะครับ กรงหมี อ่ะ ใส่ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ อาหาร อาหารหมี อาหารหมี <laughs> คือแม่งต้องว่างเบอร์ไหนนะครับ จังหวะนี้ อ่ะ ใส่ไปนะครับ อุ้ย มีทั้งสเต็ก มีทั้งน่องนะครับ เอาไปเลยจังหวะนี้พี่ชาย อ่ะ เดี๋ยวเช้า เช้าพอดีนะครับ เช้าพอดี เดี๋ยวเราไปล่อ ไปล่อหมีมาก่อนก็แล้วกันนะครับ เจอหมาล่อหมา เจอหมีล่อหมีแล้วกันจังหวะนี้ เฮ้ย หมามันไปไหนหมดวะ โอ้โห เหลืออีกหนึ่งนาทีจะมืดว่ะ เฮ้ย หมาหายไปไหนหมด โอเค เราเจอหมาแล้วทุกคน มานี่ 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 มานี่เร็ว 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 กลับบ้านกัน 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 <laughs> เร็ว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  อู้สามสิบเก้าวิจะหมดเวลา อุ้ย สามสิบห้าวิจะมืดนะครับ ล่อมันมา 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 <laughs> วิ่งเร็วๆหน่อยดิพี่ชาย มันจะมืดแล้วเร็ว โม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  เฮ้ย จะถึงบ้านเราแล้วนะครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเราทุกคน หมาธรรมดานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราต้องไป ล่อหมาตาแดงอีกนะครับ แล้วก็เข้าไปในเขตป่าลึกๆนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวหมีออกมาทุกคน อ่ะ เอาตัวนี้ออกแล้วกัน มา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  มาสิ มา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  โอ้ยมันโดนสะท้อนด้วยนะครับ มาเร็ว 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 มา ปั๊บ มา มานี่ เออ มานี่ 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 มา มาสิ ต้องให้ลงไม้ลงมือนะ มา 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 เข้ามานี่ เข้ามานี่ เออ เข้ามา อยู่ตรงนั้นแหละ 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 เออ เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย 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 เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนทุกคน อ่ะ เดี๋ยวปิดตรงนี้นะครับ ปิดโป๊ะ โอเค <laughs> มันโดนสะท้อนเกือบตายอ่ะทุกคน มันโดนเกาะสะท้อนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัวทุกคน <laughs> กว่าจะได้มานะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอา ไอ้นี้ด้วยนะครับ หมาตาแดงดีกว่า มานี่เลย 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 เออ มานี่เลย โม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  มามามา เจ้าหมา เจ้าหมา มานี่ มานี่เร็ว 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 อุ้ย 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 ตกกับดัก อุ้ย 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 เจ็บ เจ็บ อุ้ย อุ้ย คือตอนนี้เราถึกมากไงทุกคนแล้วคือเกาะมันสะท้อนด้วยนะครับอุ้ยเห็นไหมหมามันกัดเราเลือดมันก็ลดด้วยนะครับมันโดนสะท้อนนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมคอนไว้ก่อน มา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  มาเร็วเจ้าหมา เปิดตรงนี้เลยได้ไหม ปั๊บเข้ามา เข้ามาเข้ามาเร็ว มามาสิโอ้มันติดต้นพริกอุ้ย มาสิเร็ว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 โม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 มามาสิ มาสิ แหมเรียกดีๆไม่ชอบอืมสะกิดซะ มาสิเร็วอย่าลีลา มาเข้ามา หน้าตาไม่ดีแล้วลีลาอีกมาเร็ว มันติดอะไรวะทุกคน <laughs> มาสิ มาแม่เฮ้ยแล้วมันไม่กัดเราอะ มาเร็ว มันรู้ว่าเราจะล่อมันเข้าบ้านมาวะ นี่ไงเอ้าตุยไอ้เหี้ยตุยเลย <laughs> ลากมันกลับบ้านเลยทุกคน มามา ไอหมีตัวนี้มันดุร้ายนักนะ ตามมาตามมา เองอยากจะเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าละสิ มาครับมาครับ โอ้โหล่อหมีเอ้ยล่อหมากับได้หมีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนทุกคน วิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่ครับเปิดกรงตรงไหนดีวะ เฮ้ยให้มันอยู่ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน นี่นี่นี่ให้มันอยู่กรงนี้นะครับให้มันอยู่กรงนี้ มานี่เจ้าหมี มานี่ มานี่ มานี่สิ มา มาสิเออต้องให้ยิงกระโดดขึ้นมาเออ เฮ้ย เราต้องรีบปิดฐานทุกคน เราต้องรีบปิดฐานนะครับ วางโป๊ะโอเค <laughs> มันเป็นของเราแล้วเพื่อนๆหมีตัวนี้นะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วทุกคนนะครับหลังจากที่เราพยายามมาหลายรอบนะคนดูเพราะว่าอะไรเราไม่มีปืนที่สามารถยิงมันได้เว้ยทุกคนตอนนี้เราไปหาปืนลูกโม่มาแล้วนะครับ <laughs> เออเอาไว้สะกิดมันนะครับเวลามันไม่ยอมวิ่งมาหาเราเราต้องยิงมันในระยะไกลนะครับถ้าเราเอาปืนเลเซอร์ตัวนี้ยิงมันนะครับมันตุยแน่นอนทุกคนนะครับหรือว่าเป็นปืนตัว ไรเฟิลนะครับเพราะฉะนั้นเราไปหาปืนเบาๆมายิงมันดีกว่าทุกคนอ่ะ ตามมาเจ้าหมา หวังว่ารอบนี้เองจะเข้าบ้านข้าแบบดีๆนะ ตามมาเจ้าหมา ยิงตูดแม่งเลยนี่มันเข้ามาแล้วทุกคน โอเคมันเข้ามาแล้วครับมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว วางปิดเออ <laughs> มันเป็นของเราแล้วทุกคนนะครับไอหมาตัวนี้ มันร้ายนักนะ อ่ะ ได้มาแล้วครับต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปล่อจิ้งจอกอีกทุกคนเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดตรงนี้ก่อนปิดตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนบุกรุก ต่อมานะครับเป็นตาของตัวหมาจิ้งจอกแล้วทุกคนอ่ะ ก็เข้ามาในเขตหนาวนะครับไปดิ มีตัวใกล้ๆไหม เฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง เป้าหมายของเราทุกคน เฮ้ย มันตัวเล็กว่ะ มันคงไม่ต่อตัวนะ อ่ะ มาดิ มันจะมาสักสองตัวไหม <laughs> มามามา กลับบ้านกัน เจ้าจิ้งจอก ใช่ไหม มันคือจิ้งจอกแหละทุกคน ไป พามันกลับบ้านครับ เฮ้ย อย่าตีดิ เออ มันกัดแล้วมันโดนเกาะเราสะท้อนไงทุกคน อ่ะ มามามา เดี๋ยวพาน้องกลับบ้านก่อนนะครับ จังหวะนี้ มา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  ตัวแค่นี้นะครับ ดุร้ายนักนะ เออ วิ่งมา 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 เอานี้ออก เอานี้ออก เออ เอานี้ออก เอานี้ออกนะครับ เดี๋ยวให้มันอยู่ตรงนี้ สองตัว มานี่สิ มาเร็ว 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 เข้ามา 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 ไม่เข้าเหรอหึลีลาเหรอ นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไง นี่ไง เข้ามา เออ เข้ามา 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 เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้าไป โอ้โห แล้วมันกัดเราเลือดมันลด วางโป๊ะ โอ้ย มันหลุดมาตัวนึงว่ะทุกคน โอ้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 เราก็จะตาย เราก็จะตาย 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 ไอ้เหี้ย รอดไหมเนี่ยกู รอดไหมเนี่ยกู จะตายเพราะหมาไม่ได้นะเว้ย ไอ้เหี้ยจะตายเพราะหมา ขังมันไปก่อน เออ ขังมันไปก่อน ขังมันไปก่อน ขังก่อน ขังก่อน เหี้ยจะตายเพราะหมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห โอเค มันกระโดดเข้ามาตัวนึง มันกระโดดเข้ามาตัวหนึ่งว่ะทุกคน ถือว่าได้ตัวหนึ่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แม่งเกือบตาย โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เราเข้าเขตหนาวนะครับ มาเอาตัวหมีก่อน ไม่หมีก็แมมมอสอ่ะ เดี๋ยวเอาหมีก่อนดีกว่านะครับ หมีมันดุดี <laughs> ดูดิตามันแดงเลย <laughs> มันไล่ มันไล่มาแล้วทุกคน มันไล่มาแล้วฮะ มันไล่มาแล้วฮะจังหวะนี้ เอาเร็ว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 เอามันเข้าบ้าน เอามันเข้าบ้าน เอามันเข้าบ้าน ไปไปไป มานี่ มานี่ มานี่เร็ว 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 มา กินอิ่มอยู่สบายนะครับ จังหวะนี้ มา มานี่ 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 อุ๊ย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  ดีแถวนี้ไม่มีกับดักนะคนดู ไปไปไป เดี๋ยวเปิดทางไหนมันวะเนี่ย ให้มันอยู่กรงนี้แล้วกันนะครับ กรงนี้แล้วกัน น่าจะง่ายดี อ่ะ กรงนี้นะครับ มานี่เจ้าหมี มานี่ มาเร็ว มา มาสิ นี่ไง ยิงอีกเม็ดหนึ่ง ไม่มายิงเล็บขบแม่งเลย มา เข้ามาเร็ว เข้ามาสิ กระโดด เออ คิดว่ากระโดดไม่เป็น อุ๊ย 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 อ่ะดูดิมันยังไง มันกระโดดใหญ่เลยว่ะ แม่งดุร้ายมากทุกคน <laughs> มันดุร้ายมาก <laughs> ดูดิ มันกระโดดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปให้พ้นสายตามันก่อน ออกไปให้พ้นสายตามันก่อนนะครับ โอเค มันน่าจะนิ่งแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปปิด โอเคมันนิ่งแล้วครับมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วปิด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 ผนึกโป๊ะ อยู่ตรงนี้แหละเจ้าหมี โอเคมีอาหารให้กินนะครับอ่ะ ได้มาแล้วสำหรับตัวหมีขาวนะฮะทุกคน ต่อไปน่าจะเป็นตัวแมมมอสนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาแมมมอสต่อนะครับ เอาวิ่งมาสิ อืมต้องให้ยิงตูดถึงสองนัด มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กลับบ้านกับพี่อุ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ อุ้ย แต่มันก็ยังวิ่งตามเราไม่ทันนะครับ แต่มันวิ่งเร็วมาก มานี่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  <laughs> ใครเจอใครเคยเจอแมมมอสขวิดมั่ง บอกเลยมันขวิดล้มเลยนะครับสำหรับตัวแมมมอสนี่ไงต้องให้ยิงอีกหนึ่งเม็ดนะครับ มามามาเอามันกระโดดขึ้นไม่ได้เหรอมาทางนี้สิ มาเออ มาเร็วเข้า วิ่งมาสิ ต้องให้ยิงหัวเหรอ มาทำไมมอส กินอิ่มอยู่สบายมานี่ โอเค มาเข้ามาเร็ว เข้ามาเข้ามา ต้องยิงตูดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสวยมันเข้ามาแล้วทุกคน มันตีแรงมากแมมมอส อุ้ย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  อุ้ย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 มันตีแรงมากทุกคน อุ้ยมันขวิดมันขวิดมันขวิด มันขวิดเรานะฮะ อุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตายเดี๋ยวออกหนีหนีห่างมันก่อน กระโดดได้ไหม โอเคกระโดดไม่ได้ว่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จเราอีกหนึ่งตัว โอเคเสร็จเราอีกหนึ่งตัว ปิดผนึกเลยทุกคน ปิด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 ผนึกปิดผนึก โอ้ ปิดปิดปิดผนึกปิดผนึก โอ้โอเคอย่าให้มันออกมานะครับ ในที่สุดนะครับเราก็ได้เจ้าแมมมอสมาเลี้ยงแล้วทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่ากินเนื้อหรือว่ากินผักนะเดี๋ยวเอาผักมาให้มันกินด้วยแล้วกันจังหวะนี้เราเตรียมอาหารไว้ให้น้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มา มีทั้งเนื้อมีทั้งผักนะฮะจังหวะนี้อ่ะโปรยโปรยโรยโรยไปฮะ โอเคบอกแล้วนะฮะมาอยู่กับพี่นะครับ กินอิ่มอยู่สบายนะครับจังหวะนี้ ก็ภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการนำสัตว์ป่ามาเลี้ยงนั่นเองทุกคนนะครับก็จะได้หมาตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ไอตัวจิ้งจอกมาอีกหนึ่งตัวทุกคนนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้มันตุยไปหนึ่งตัวนั่นเองทุกคน อ่ะแล้วก็ได้หมีตัวนี้มาหนึ่งตัวทุกคน เห็นไหมพอมันมาอยู่ในบ้านเราแล้วนะครับเหมือนมันจะบั๊กนะครับมันจะไม่ตีเรานั่นเองทุกคนก็ ขึ้นขี่หลังมันได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัวทุกคนแมมมอสนะครับนี่ฮะตัวนี้ เออไม่ว่าจะอยู่ในป่านะครับหรืออยู่ในบ้านเรานั่นเองทุกคนมันก็ ไม่โจมตีเราก่อนนะครับนอกจากเราจะไปทำ damage ใส่มันก่อนนั่นเองทุกคนอ่ะสำหรับตรงนี้ก็เป็นถังขยะนะครับ <laughs> ใส่พวกชนเผ่าทุกคน <laughs> ประมาณนี้ทุกคนนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับก็ รอของแต่งบ้านนะครับมาแต่งบ้านให้สวยงามตามท้องเรื่องทุกคนประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับ การนำสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ในเกม เก้าสิบเก้า คืนเนี่ยมาเลี้ยงในฐานของเรานั่นเองทุกคน ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยละกันทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ